สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับวิธีการซื้อสินค้านะคะผ่านเว็บไซต์ unileverlife.com นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะให้กดทางมุมซ้ายนะคะที่มีขีด3ขีดนะคะ ก็จะไปดูตรงที่เป็นสีเขียวนะคะ ส่วนข้อเสนอพิเศษนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นสินค้าในเดือนนั้นๆนะคะ ลองกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ อย่างเช่นเดือนนี้นะคะ ก็จะมี Pro Perfect Radiant ใช่ไหมคะ เราก็ลองกดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะเห็นนะคะ สินค้าที่เป็นราคาโปรโมชั่นของแถม รวมถึงราคานะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็ลองกดดูได้นะคะ ก็ใส่ตะกร้านะคะ พอใส่ตะกร้าไปนะคะ ดูทางมุมที่เป็นทางขวามือในรถเข็นนะคะ ก็จะมีขึ้นเลข1นะคะ ขึ้นมา เราก็จิ้มไปที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ตรวจสอบและชำระเงินนะคะ ก็ไปที่พอเราตรวจสอบและชำระเงินเนี่ย ยอดเงินก็จะเป็นราคาสมาชิกใช่ไหมคะ ที่เป็นราคาสมาชิกเพราะอะไร เพราะว่าเรามีการใส่โปรโมโค้ดไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราลองเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะคะ พอเลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่า เนี่ยค่ะ เราไม่ได้เป็นสมาชิก แต่เรามีโปรโมโค้ดนะคะ โปรโมโค้ดของเราก็คือ TH นะคะ 0216506 นะคะ แล้วเราก็กดยืนยันการใช้โปรโมโค้ดนะคะ ตัวเลขก็จะสรุปให้เรานะคะ เป็นราคาสมาชิกนะคะ แล้วเราก็ทำการชำระค่าสินค้า ซึ่งในการชำระค่าสินค้าค่ะ ก็จะมี 2 วิธี ก็คือการอันนี้นะคะ เราก็จะไม่ลงทะเบียนนะคะ เข้าใช้เว็บไซต์ เราก็กดไปต่อได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลที่อยู่ในการจัดส่งนะคะ แล้วไปที่การชำระเงินนะคะ จะมี 2 วิธีให้เลือก ก็คือเป็นวิธีการชำระเงินแบบเก็บปลายทาง กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการชำระด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือโอนเงินนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ ก็จะสิ้นสุดนะคะ การสั่งสินค้าผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการช้อปปิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ